ครับสวัสดีครับสมาชิกมวยตู้มวยหูมวยทีวีทั่วประเทศไทยเช่นเดิมครับผมดวงแก้วหิรัญรัตน์ก็จะออกมาทำการวิจารณ์มวยไทยเจ็ดสีประจำทุกๆวันอาทิตย์อาทิตย์นี้ก็ตรงกับอาทิตย์ต้นเดือนนะครับวันที่สองพฤศจิกายนก็ยังเป็น มวยไทยเจ็ดสี ปกตินะครับมวยนัดชิงมวยรอบปูนเสือเนี่ยน่าจะประมาณอีกอีกสองอาทิตย์อีกสองอาทิตย์อาทิตย์กลางเดือนกลางเดือนนี้แหละประมาณวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนี่ยที่ ที่ทางทีมงานช่องเกียรติเพชรเนี่ยเขาได้ลงไว้นะครับก็รอติดตามกัน ก่อนทำการวิจารณ์มวยก็ฝากมวยหูดวงแก้วครับใครที่ ไป เป็นแฟนพันธุ์แท้มวยช่องเจ็ดเนี่ยอยากฟังราคาเนี่ยอ่ะลองติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง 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 สาม หก ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง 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 สาม หก มาว่าที่คู่ที่หนึ่งครับของการถ่ายทอด แดงนี่สไนเปอร์สไนเปอร์ โกริตะมวยไทยส่วนคู่ชกเป็นเจ้า อ ยอดคลาสสิกรถสวยจ่าเจต หรือว่าชื่อเดิมเจ้ารถดีรถดี รถสวยจ่าเจตตัวเดียวคนเดียวกัน คู่นี้ต่อยที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยหนึ่งปอนด์ รูปร่างช่วงชกเนี่ย เจ้าสไนเปอร์เนี่ยจะได้ได้ได้สูงได้ลอยกว่าแล้วก็เป็นมวยน่าจะเป็นมวยรุ่นพี่กว่า กระดูกมวยเบอร์มวยเนี่ยชื่อเสียงมวยเนี่ยน่าจะน่าจะน่าน่าจะดีกว่า หลังสุดของสไนเปอร์ในแพ้คะแนนเจ้ายอดอัจฉริยะ กอล์ฟแฟเวอรี่ยิมส่วนเจ้ายอดคลาสสิกนี่แพ้คะแนนเจ้าประเสริฐชัย ปอประเสริฐกิจคู่นี้จังหวะมวยเนี่ยจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือเนี่ยอยู่ที่เจ้า ยอดคลาสสิกส่วนสไนเปอร์เนี่ยเพศนอกได้ในเหนียว ในเหนียวก็มีลูกลูกกอดลูกรัดลูกหวนตี ส่วนยอดคลาสสิกมีลูกขวางก็เป็นมวยแต่รูปร่างช่วงชมดูว่าเสียเปรียบดูเสียเปรียบอ่ะคู่นี้ ง่ายๆชอบที่สไนเปอร์ โกริตะมวยไทยมาถึงคู่ที่สองแดงเป็นไทยสจเปียกอุทัยส่วนคู่ชกเนี่ยเป็นเจ้าแสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อยคู่นี้ต่อยที่พิกัดหนักหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์คู่นี้ก็เป็นซ้ายเจอซ้าย เป็นมวยซ้ายเจอซ้ายไทยนี่หลังสุดก็โชว์ฟอร์มไม่สวยเลยเนี่ยที่ช่องเจ็ดเนี่ย เป็นฝ่ายชนะคะแนนเจ้าเพชรอุบลสอเทียนเทียนชัย ที่ช่องเจ็ดนี่แหละส่วนคู่ชกเนี่ยเจ้าแสงเทียนนี่แพ้คะแนนเจ้าเพชรพญาไทแสงมรกต คู่นี้รูปร่างช่วงชกเนี่ยเจ้าเจ้าแสงเทียนเนี่ยจะได้ลอยได้ลอยนะ ได้สูงได้ได้ได้ลอยเห็นนะได้ได้ใหญ่ได้ใหญ่เห็นนะแต่จะเป็นแบบใหญ่แบบใหญ่ยาวใหญ่ยาวส่วนเจ้าไทยเขาได้ตันได้กลมได้ตันเป็นมวยซ้ายด้วยกันทั้งคู่เลยคู่เนี้ย คู่นี้ดูง่ายๆนะแต่ทรงมวยทางมวยเนี่ยเจ้าแสงเทียนเนี่ยเธอ เขามาดีๆเนี่ยถือว่าฟอร์มที่เขาเคยชกดีๆไว้เนี่ยถือว่าเขาเป็นมวยที่ท่าทรหดดีนะไม่ใช่ว่าเป็นมวยคางเปาะหรืออะไรนะเป็นมวยท่าทรหดดีเลยล่ะอยู่ที่สภาพร่างกายเดียวส่วนไทยเนี่ยเป็นมวยเพศต่อยเพศต่อยแต่ก็เป็นมวยต่อยแบบไม่ได้ดุเดือดเป็นมวยต่อยช่วงหลังเนี่ยเป็น มวยต่อยซ้ายก็จริงเป็นมวยต่อยหมัดหนักจริงแต่รอจังหวะบางทีรอรอนานไปรอนานไปแล้วกูจะสู้ไวๆหน่อยเนี่ยผมดูว่าต่อยโดนยากวันนี้มาเจอแสงเทียนเนี่ยผมดูว่าถ้ามุดต้นต้นไม่หล่นเนี่ยผมดูว่าแสงเทียนเนี่ยเขามีแล้ววันนี้รูปร่างช่วงช่วงนี้เขาสูง แล้วซ้ายกับซ้ายด้วยโอกาสที่เขาจะเตะสูงเนี่ยถ้ามุดแก้ทางมวยมาหรือว่า ทางทีมงานเนี่ยแก้มวยดีๆเพราะไทยเนี่ยเขาเขาเขาโถมเข้ามาชก ซ้ายกับซ้ายโถมมาชกแหมถ้ามุดเขาตวัดแข้งซ้ายสวยๆเนี่ยมันโดนก้านคอได้เพราะนั้นคู่นี้ถือว่าถือว่าผมดูว่าน็อกได้ทั้งคู่น็อกได้ทั้งคู่อยู่ที่จังหวะใครแต่ว่าต้นๆเนี่ยไทยเนี่ยกดไม่ไม่ไม่นับไม่น็อกหรือว่าไม่ไม่มีลูกเด็ดขาดเนี่ยผมดูว่ามากยกเนี่ยแสงเทียนเนี่ยเขาประเภทปอดใหญ่ปลายแหลมกันอ่ะเพราะนั้นคู่นี้ผมชอบที่แสงเทียนศิษย์หนุ่มน้อย มาถึงคู่ที่สาม แดงเป็นเป็กกระเป๋าลิงกี้หรือว่าเป็กสิทธิ์ปตทเก่า ก็เป็นแชมป์มวยรอบปูนเสือตัวที่ยี่สิบสามของช่องเจ็ดเนี่ยแหละ ส่วนคู่ชกเป็นเจ้าเพชรนพเดชนพเดชมวยไทยก็เนี่ยเป็นดาวรุ่งเป็นดาวรุ่งขึ้นมาคู่นี้ต่อยที่พิกัดหนักหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์สูงยาวอยู่อยู่ที่เจ้าเพชรนพเดช ส่วนเป็กก็รู้ๆอยู่เพชรเตี้ยสั้นล่ำ แต่ลูกหนักลูกแรงเนี่ยเจ้าเป็กเนี่ยผมดูว่าเป็กเนี่ยจะดีกว่าเป็กนี่หลังสุดแพ้น็อกเจ้า ดาวินชีลักกี้บันเทิงเนี่ยที่ที่ช่องเจ็ดนี่แหละวันนั้นก็แพ้น็อกเจ็บตัวเลยวันนั้นเจ็บเลยโดนหวดขา โดนหวดขาแล้วก็ต่อยซ้ำเข้าไป ก็เป็นไฟแพ้เทคนิคน็อกเอาท์นะวันนั้นถือว่าเจ็บตัวเลยอ่ะ ส่วนเจ้าเพชรนพเดชหลังสุดชนะน้องยกสี่เจ้าเดชพานุสอพงษ์อมรก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่สวย วันนี้รูปร่างชงชกเนี่ยสูงยาวแต่เพชรนพเดชเนี่ยช่วงหลังเนี่ยถือว่าชกดี ชกดีกว่าเมื่อปีสองปีที่แล้วปีสองปีที่แล้วนี่ก็ยังแบบเพศต้นต้นดีแต่ปลายไม่ค่อยดีแต่ช่วงหลังเนี่ยเพศต้นได้ปลายปลายดีเลย วันนี้ได้รูปร่างชงชกแต่ผมก็ยังชอบที่เป็กนะถ้าสมมติ อ่าแล้วก็ผมดูว่าเขาได้ตั้งแต่ต่อยกับดาวินชีเนี่ย ต้องมี สามสี่ เดือนได้พักร่างกายไปแล้วก็รายการมันขึ้นผมดูว่าน่าจะซ้อมเต็มที่ร่างกายนี่น่าจะได้พักฟื้นเยอะเลยอ่ะ สามสี่ เดือนเนี่ยถือว่าดีเลยอ่ะสำหรับนักมวยนะโดยยุคสมัยเนี่ยมันมีวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยเข้าไปเกือบทุกค่ายเลยการกินการอยู่การฟิตซ้อมเนี่ย ดูแลระบบกล้ามเนื้อผมดูว่ามันได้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 เกือบทุกค่ายแล้วอะเพราะนั้นวันนี้ถือว่าเป๊กเนี่ยได้พักแล้วมาเจอกับมวยรุ่นน้องเจ้าเพชรนพเดชเนี่ยต้นต้นนี่น่ากลัวอยู่แต่ผมดูว่าโดนทีต่อทีหนักต่อหนักเนี่ยผมดูว่าแรงปะทะเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเป๊กเนี่ยเขาดีกว่าหนักกว่าแรงกว่าอ่ะเพราะนั้นคู่นี้ชอบที่เป๊ก กระเป๋าลิงกี้ มาถึงคู่ที่สี่คู่เอกนำรายการมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้ แดงนี่เป็นเจ้าน้องบิวจิตเมืองนนท์ส่วนคู่ชกเนี่ยเป็นเจ้าสมิงเดชบังมัดคลองตันหรือว่านออนุวัฒน์ยิมเดิมคู่นี้ต่อยที่พิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปอนด์ น้องบิวเนี่ยเป็นดาวรุ่งเลย สามสี่ครั้งหลังเนี่ยชนะมาตลอดชนะโฟกัสชนะยอดอีทีหลังสุดนี่ชนะเจ้าสมรักน้อย สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านี่ก็ถือว่าโชว์ฟอร์มไม่สวยเป็นดาวรุ่ง ของค่ายจิตเมืองนนท์เลยช่วงนี้นะเจ้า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 น้องน้องบิวเนี่ย ส่วนสมิงเดชนี่หลังสุดแพ้คะแนนเจ้าดวงสมพงษ์ สมิงเดชเนี่ยไปชกมวยสามยก อาร์ ดับเบิลยู เอส แล้วก็มาชกห้ายกเนี่ยก็แพ้เจ้าดวงสมพงษ์เนี่ย ที่ราชดำเนิน คู่นี้ซ้ายกับขวา ซ้ายอยู่ที่เจ้าสมิงเดชขวาอยู่ที่น้องบิว คู่นี้รูปร่างชงชงเนี่ยพอๆกันพอๆกันไม่ห่างกันเลยไม่ห่างกัน น้องบิวเนี่ยเป็นมวยฝีมือเป็นมวยตั้งโต้เก็บอาวุธคู่ต่อสู้แล้วคอยตอบโต้เก่งส่วนสมิงเดชเนี่ยเขาเป็นมวยประเภท มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายในแล้วก็มีพวกศอกตัดศอกตัดทัดมาลาเนี่ยศอกระยะประชิดเนี่ยถือว่าทำได้ดีแต่วันนี้มาเจอกันเนี่ยผมดูว่าสภาพร่างกายสภาพร่างกายน้องบิวเนี่ยผมดูว่าดีกว่า ดีกว่าแล้วน้องบิวเนี่ยเป็นมวยสายตาดีเก็บอาวุธดีแล้วมวยทรงเนี้ยซ้ายกับขวาซ้ายกับขวามันเปิดเขาเรียกเปิดหน้าหากันอยู่แล้วเปิดหน้าหากันอยู่แล้ว ใครออกใครออกก่อนโดนก่อนอ่ะเพราะฉะนั้นคุณเนี่ยผมดูว่าจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือหรือว่าสภาพร่างกายน้องบิวเนี่ยดีกว่าเพราะนั้นชอบที่น้องบิวจิตเมืองนนท์ เช่นเดิมครับนี่คือมวยรักมวยชอบเบื้องต้นสี่คู่ ตัวที่หนึ่งอ่ะเดี๋ยวทวนหน่อยบางทีคนบอกไม่ไม่ยอมทวนเลย ว่าชอบใครมั่ง ตัวที่หนึ่งเนี่ยผมชอบไปที่สไนเปอร์ ตัวที่สองเนี่ยผมชอบไปที่แสงเทียน คู่ที่สามเนี่ยผมชอบไปที่เป๊กส่วนคู่ที่สี่เนี่ยผมชอบไปที่น้องบิวนี่คือมวยรักเบอร์ชอบเบื้องต้นนะครับอย่างที่บอกว่าใครที่เป็นแฟนมวยพันธุ์แท้ช่องเจ็ดสีเนี่ยตอนเช้าเสียแล้วเวลามาดูนักมวยเนี่ยชั่งน้ำหนักดูหน้าตาบางทีมวยที่เรารักที่เราชอบเนี่ย มาดีหรือเปล่ามาไม่ดีเราก็จะได้พิจารณาอีกทีนี้อย่างน้อยไป เป็นการประกอบในการร้องการเชียร์มวยที่ตัวเองรักตัวเองชอบได้เช่นเดิมครับใครฟังหูวันเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับอ่ะลองติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด สอง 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 สาม หก แล้วครับมวยหูดวงแก้วครับเช่นเดิมครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้ท่านโชคดีมีชัยกับมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่สองพฤศจิกายนนี้นะครับสวัสดีครับ